คราบดำในร่องปูนยาแนวกระเบื้อง ขัดยังไงก็ขัดไม่ออก เรามีตัวช่วยดีๆ มาบอกกันครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาลองใช้ตัวน้ำยาล้างคราบปูนยาแนวนะครับ ดูสภาพ ร่องกระเบื้องนะครับที่มีการยาแนวไว้นะครับ ดำแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะลองใช้ ตัวน้ำยานะครับ SENSE ตัวนี้นะครับนะเป็นน้ำยาล้างคราบปูนยาแนวดูกันนะครับ ว่ามันจะทำได้ดีหรือไม่นะครับนี่นะครับดำๆแบบนี้เลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการแบ่งใส่ขวดตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น นะ นี่นะ เราจะแบ่งใส่ขวดนะครับ โอเคนะครับ แบ่งใส่ขวดแล้วก็จะลองนะครับบีบบริเวณตรง ยาแนวดูก่อนนะครับ จะดูนะ นี่ครับเดี๋ยวทำการนะ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้เลย ก็จะไล่เลยนะครับ ไล่เป็นเส้นแบบนี้ไปเลย นี่นะครับจะสังเกตดูนะครับ นี่นะฮะ เป็นฟองขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการนะครับไล่เลย เส้นสีดำๆนี่ฮะนี่นะครับ ตามปีบนี้เลย เสร็จปั๊บเดี๋ยวผมจะทำการใช้แปรงนะครับทำการ ขัดนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมใช้แปรงสีฟันถูนะครับ เช็ดขัดทีหนึ่งนะ นี่นะครับ ผมใช้ผ้าเช็ดออกเลยนะครับ ดูก่อนนะ จะเห็นว่ามันเห็นผลหรือเปล่า นะครับโอ้โหครับ ชัดเจนเลยนะครับ จากดำๆเมื่อกี้นะครับ ขาวเลยนะครับ อ๋อ โอ้สุดยอดครับนี่ นะ นี่ฮะ นี่ถือว่าใช้ได้เลยครับน้ำยาตัวนี้นะ นี่นะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้น้ำครับน้ำสะอาดเช็ดนะครับ เช็ดออกแบบนี้นะครับดูนะฮะนี่ขาวเลยครับ
Oh my god.
สุดยอดครับตัวนี้ ใช้ได้ผลจริงๆครับตัวนี้นะ โอเคนะครับถือว่าผ่านครับ
ท่านใดสนใจสามารถกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ